ตอนนี้สองแสบกำลังกินอยู่นะครับ มีถุงเงินนะครับ น้องถุงเงินคนสวย นานๆจะออกมาทีจะได้ถ่ายกับเขาไอตัวนี้ขาประจำครับ ตัวนี้เด็กอ้วนครับ เป๋าตุงเด็กอ้วน กินหนอนอยู่นะครับเนี่ย กินหนอนอยู่ กินให้อิ่มลูก กินไป น้องถุงเงินกินไปลูก น้ำก็มีกินน้ำด้วยนะ เดี๋ยวมันติดคอ รู้เปล่า ฮะ กินหนอนแล้วก็กินน้ำ มีส้มโอด้วย ส้มโอก็มี แม่ยักษ์มันซื้อมา ส้มโอหวานๆ กินลูกกินกินกิน